วัสดีค่ะเซลล์พี่กันเองค่ะ กับร้านดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของนิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะคะนิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทคันนี้รถ หกร้อย ชั่วโมงงานนะคะ หกร้อย ชั่วโมงงานนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน เราไม่ขายนะคะ เซลล์พี่กันไม่ขายนะคะ เซลล์พี่กันขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้าผานหลังนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ รถที่ร้านเราไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะคะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ ทั้งในกลุ่มของยันมาคูโบต้านิวฮอลแลนด์นะคะ จอห์นเดียร์เราก็ยังมีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ